พี่น้องคะ รู้ไหมทำไม โกโก้ของไลฟ์กรุ๊ปนะคะโกโก้ผักโมโรยะของไลฟ์กรุ๊ปเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้กันนะคะสำหรับโกโก้ของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปนั้นนะคะเรานะคะก็คือว่าลุกล้ำมากในเรื่องของการกินนะคะในเรื่องของการใช้นะคะโกโก้นะคะทานต่อเนื่องเนี่ยนะคะสามารถลดน้ำหนักได้นะข้อดีของเขาก็คือว่าโกโก้ของเราเนี่ยนะคะเป็นโกโก้ที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยนะคะสูตรนี้นะคะโกโก้ผักโมโรเฮยะนะคะนี้เลยนะคะกล่องสีนี้สีนี้นะคะเห็นเห็นบอลพี่น้องคะนะคะนะซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีส่วนผสมของนะคะเถาวัลย์เปรียงด้วยนะคะก็จะมีส่วนผสมของผักโมโรเฮยะซึ่งในการลดน้ำหนักนั้นนะคะก็คือว่าเขาจะมีตัวช่วยนี่แหละผักโมโรเฮยะนี่แหละค่ะเขาจะเป็นตัวที่ช่วยในการสลายน้ำตาลในเส้นเลือด คนที่ชอบติดหวานนะคะของหวานของมันของทอดหรือกินกะทินะคะเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะแต่ละวันนี้ขนมหวานนี่คือไม่ห่างนะคะเวลากินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรก็ตามแต่ชอบปรุงนะคะใส่น้ำตาลเยอะๆเป็นคนที่ติดหวานนะคะสูตรนี้เนี่ยนะคะเหมาะมากเลยใครที่ติดหวานเยอะๆติดหวานนานๆนะคะเออเขาจะช่วยในเรื่องของการสลายน้ำตาลหรือว่าล้างน้ำตาลในหลอดเลือดในเส้นเลือดของเราเนี่ยนะคะให้นะคะน้ำตาลในเลือดของเราเป็นปกตินะคะก็คือปริมาณที่แบบว่าคนปกติทั่วไปที่ต้องมีที่ต้องเป็นกันนะคะสูตรนี้เลยเป็นเบาหวานคุณต้องเลยนะคะคุณต้องมาโดนคุณต้องมาตำโกโก้ผักโมโรเฮยะนะคะซึ่งนะคะใครที่มีภาวะเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยนะคะคุณจะใช้ชีวิตลำบากมากนะคือลำบากจริงๆนะคะคุณจะไปไหนมาไหนก็ตามแต่นะคะกว่าคุณจะได้กินอาหารแต่ละอย่างนะคะคุณต้องแบบว่าโอ้โหน้ำตาลสูงนะคะอยากกินก็อยากกินนะคะต้องคลำอะไรประมาณนี้นะคะก็คือว่าแสลงนั่นเองนะคะต้องเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกควบคุมอาหารนั่นเองนะคะสูตรนี้เหมาะมากเลยนะคะทำไมถึงต้องลดความอ้วนได้เพราะว่าผักโมโรเฮยะนี่แหละค่ะเขาจะช่วยในการชะล้างนะคะน้ำตาลในหลอดเลือดในเส้นเลือดและเขามีวิตามินและแร่ธาตุ เยอะมากนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการทำงานของลำไส้และกระเพาะอาหารเขาช่วยนะครับเขาช่วยทำให้ลำไส้เนี่ยนะคะทำงานได้ปกติมากขึ้นทำทำให้ลำไส้ของเราไม่อุดตันเพราะอะไรนะคะเกิดการที่เราอ้วนเกิดจากอะไรเกิดจากว่าเรากินอาหารเยอะแยะกินอาหารไม่เป็นเวลากินอาหารทุกเวลานะคะวันหนึ่งให้กินสามมื้อคุณกินสี่มื้อห้ามื้ออะไรประมาณนี้นะคะสูตรนี้โกโก้นะคะเขาจะช่วยในการทำให้คุณเนี่ยนะคะย่อยอาหารได้เร็วขึ้น นะเออคนที่มีกรดในลำไส้เยอะๆกรดในกระเพาะเยอะๆสูตรนี้เลยนะคะเถาวัลย์เปรียงกับอ่าในส่วนของผักโมโรเฮยะเขาจะช่วยในให้คุณเนี่ยลดกรด นะลดกรดในกระเพาะอาหารลดกรดในลำไส้ใครที่เป็นภาวะในส่วนของอ่ากรดไหลย้อนนะสูตรนี้สามารถใช้ได้หรือว่าจะเป็นสูตรของกาแฟใครที่ชอบทานกาแฟก็มีสูตรกาแฟให้เลือกด้วยนะคะเป็นเป็นกาแฟผักโมโรเฮยะวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะคะแต่ดิฉันชอบทานโกโก้เพราะว่าอะไร โกโก้ทานง่าย ทานง่ายนะคะ เพราะว่าใครที่แบบว่าไม่ชอบกาไม่ชอบทานกาแฟนะคะอ่าไม่ชอบทานกาแฟหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าคุณมีสามารถที่จะใช้โกโก้ในการลดน้ำหนักได้ เขาทำให้เราได้อิ่มท้อง อิ่มท้องนะ เพราะว่านะคะอ่าในส่วนของเถาวัลย์เปรียงเนี่ยนะคะเขาจะทำให้คุณเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอ่าภาวะหิวบ่อยๆภาวะเกิดภาวะหิวบ่อยๆ หรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือว่าแบบท้องอิ่มแต่ปากมันอยาก อะไรประมาณนี้นะคะเถาวัลย์เปรียงสามารถช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยในการลดอาการในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะคล้ายๆกับลดอาการหิว นะลดอาการหิวบ่อยเกิดจากอ่าลำเขาเรียกว่าอะไรกรดในกระเพาะอาหารสูงเกินไปนะคะ เพราะว่ากรดพอกรดมันหลั่งปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าเราอยากอาหารอยากอาหารเออคือกระเพาะอาหารมันต้องการอาหารเราไปบดไปบดไปบดไปย่อยแล้วอะแต่เรายังไม่อยากกินน่ะเออจุดนี้นะคะเหมาะมากนะคะ ในส่วนของอ่าโกโก้ผักบโลหยะนะคะทำให้เราอิ่มท้องแล้วก็อ่าอิ่มท้องคุมหิวอิ่มนานนะคะ ช่วยในการสลายไขมันด้วยนะคะ ซึ่งส่วนส่วนของการสลายไขมันเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับอ่าเถาวัลย์เปรียงด้วยนะคะ ก็จะมีผักบโลหยะด้วยนะคะในส่วนของโกโก้ด้วยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยนะคะ ใครที่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นอ่าไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษอะไรเนี่ยนะคะสามารถทานได้นะคะ สูตรใครเป็นไทรอยด์นี่คือต้องเหมาะมากเลยเพราะว่าเถาวัลย์เปรียงเราสามารถที่จะดูแลคุณในเรื่องของไทรอยด์ได้ดีมากนะคะ เพราะว่าเขาช่วยในการกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วก็ทำงานของเม็ดเลือดแดงแล้วก็ต่อมนะคะ ต่างๆที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยให้เป็นปกติคือลดการอักเสบนั่นเองของต่อมต่างๆนะส่วนนี้เนี่ยนะคะทำให้เราผอมได้นะคะ ทานต่อเนื่องนะคะ สิบสี่ถึงสามสิบ วันผอมแน่นอนจ้าการันตีจ้า